ครับวันนี้เราก็มาทำการ Actor mapping ครับ คือ การที่จะเอา ไฟล์จากโปรแกรม Cortex คือ โปรแกรม Cortex ก็คือโปรแกรมที่ทำการ เชื่อมจุดต่อ ของกระดูก ที่เป็น marker ครับ ที่มันจะมีการผิดพลาดแบบเป็นน้อยครับ คือเราผ่านการทำมาเรียบร้อยแล้วครับ จากโปรแกรม Cortex วันนี้เราก็จะมาทำการ mapping คือเราก็เปิด เราก็ทำการ import ไฟล์มา ครับ ไฟล์ก็ชื่อ cam ROM1 ครับ ไฟล์นี้ครับ น่าจะใช่ ครับ เราก็ทำการ add เข้าไป ครับ แล้วกด import ครับ import ก็ได้มาเป็นแบบนี้ครับ ได้เสร็จทำยังไงต่อ เราก็เพิ่มตัวโมเดลที่โปรแกรมมีอยู่สำเร็จรูปครับ คือมากดที่ Actor ครับ ตัว ละครมันก็ขึ้นมาตัวโมเดลครับ เราก็ทำการเลื่อนให้จุดมันตรงกันครับ กดที่ L ของโมเดล กด N ครับ ก็เลื่อน อ้าวไม่ได้ หรือว่าผมกดผิด ครับครับอ๋อกดผิดจริงๆครับกดที่ L แล้วก็กดเลื่อน แล้วก็เปลี่ยนมุมมองก็กด Ctrl R ครับ ดูไม่ค่อยเห็น กด Alternate เมาส์ขวาซูมได้ครับ ซูมเข้าซูมออก ครับ เลื่อน ให้ตรงจุด ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วก็ไปที่มุมฟอนต์ครับ Ctrl F ได้อย่าง ครับเลื่อนไปทางนี้นิดนึง ซูมดู เลื่อนอีกนิด ประมาณนี้ครับ แล้วก็กด Ctrl E มุมปกติครับ Perspective ดูว่าได้ยัง ด้านหน้าด้านหลัง ก็น่าจะได้แล้วครับ แล้วเราก็มาปรับที่แขนนะครับ กด R ไม่ใช่ครับ กด E ครับ Rotate แขน ลงมา ได้ยัง หน้าหลัง ดัดให้มันพอดี ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้ครับ ให้ใกล้เคียงให้มากที่สุดนะครับ กด Q ออกก่อน มาดัดอีกข้างครับ กด E rotate อีกครั้งครับ ทำการ rotate ไป ดัดแขนครับ ดัดจากต้นแขน น่าจะได้กด Q ออก ไปดูตรงส่วนอื่นกันบ้าง เลื่อนส่วนขา กด E หมุน ให้หน่อย ด้านนี้ก็หมุนครับ เนื่องจากเราจะทำการ โรเตทมันออกมานิดนึง ดูไม่เห็นด้านล่าง จอมันเล็กไปหน่อย ครับ น้อยก็ใกล้เคียงแล้ว ครับด้านนี้ด้วย ได้ครับ ได้หรือยัง น่าได้ครับ รอขามาด้านหน้าไม่ต้อง ได้ครับกด Q ออก ครับแบบนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็ทำการกด Ctrl F ให้กระดูกมันโผล่ออกมา ไม่ครับ เดี๋ยวมันจะเกิดการผิดพลาดในตอนหลังตอน เราจะเลือกจุดครับมันเลือกลำบากเราต้องกดแบบนี้ให้โปร่งใสให้เห็นกระดูกด้วย แล้วก็เราก็ไปซ่อน ที่ กดติ๊กถูกที่ Actor Skeleton ออก กระดูกมันก็หายไปครับ ครับ จากนั้นเราก็มาทำการเซตครับ เซต เจ้าพวก marker ให้อยู่ใน ตำแหน่งที่เราต้องการของตัวละคร มาที่ Market Set แล้วก็ Create ครับ มันก็มีหน้าต่างนี้ขึ้นมาครับ ต้องขยายสักหน่อย ขยายไม่ได้ ครับเดี๋ยวค่อยทำทีหลัง เราก็มาทำการเพิ่มที่ตรง หัว ลืมบอกไปครับ เจ้าจุดตรงนี้ครับมันเพิ่มได้ แค่5จุดเท่านั้นครับ5 marker 5ตำแหน่ง marker ครับ เราก็เลือกจุด กด shift ค้างครับ เลือกครับ5จุดพอดีส่วนหัว กด X คลิกค้างลากมาใส่ครับ ได้แล้วเข้ามาเรียบร้อยครับ พอด้านจะมีจุดเหลืองๆอยู่ตรงกลางครับ ทีนี้ตรงหัวไหล่ครับหัวไหล่ก็จุดตรงนี้กับตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือก กด X ค้าง แล้วก็ดึงมา ตำแหน่งของแต่ละคนมันอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับ แล้วแต่ใครครับใครจะเลือกแบบไหน ส่วนหน้าอกก็เลือกกระดูกสันหลัง3อันครับ marker กระดูกสันหลัง3อันและส่วนของหน้าอก2ครับ5จุดพอดีครับกด X ค้าง แล้วก็ดึงมาใส่ตรงหน้าอกอ๋อครับ เกือบใส่ผิด แล้วก็ ส่วนนี้เป็นส่วนแขนก็พับครับก็พับก็ตรงนี้กด X ค้าง ลากมาใส่ อีกข้างก็เหมือนกันครับ กด X ค้างแล้วก็ลากมาใส่ ครับ แล้วก็ฝ่ามือก็ ครับ ครับตรงนี้ แล้วก็เลือกมาใส่ ไปตรงนี้2จุด2จุด ครับ ตรงนี้ เลื่อนมาใส่ ก็ออกผิด ตรงนี้เลื่อนมาใส่ครับ จากนั้นเราก็มา ที่ตำแหน่งของเอวครับเอวมี5จุดเหมือนกัน ลากมาใส่ ทำไมไม่มา เดี๋ยวแป๊บนึง กดอีกครั้งทำไมไม่มา อ๋อ เกิน5จุดครับ ลืมดู ครับ ไปกด อีกอันไว้ แล้วก็ลาก ใส่ได้แล้ว ทีนี้ จะขยายก็ไม่ได้ ขยายยังไงเนาะ ได้แล้วครับ จอผมมันอาจจะเล็กไปหน่อย ครับ ส่วนของเข่า ก็ตรงนี้ครับ ตำแหน่งนี้ แล้วก็ลากมา ก็ตำแหน่งนี้ แล้วก็ลากมา ส่วนของ เท้า ก็ อันนี้ครับ 4 จุด ลงที่ตำแหน่ง ตรงกลางฝ่าเท้า ก็ลงตรงกลางฝ่าเท้า ทำไมตรงนี้มัน5ครับ ผิด มันต้องมีส่วนไหนผิดครับ ลบไปก่อนครับ กด delete ได้เลยครับ กดลบ ลบให้หมด เพื่อความชัวร์ครับ กดใหม่ แล้วก็ดึงมา 4 จุดเท่ากันแล้วครับ จากนั้นหลังจากทำเสร็จเราก็กด นี่ครับ ปั๊บ แล้วก็กด TR หลังจากนั้นเราก็ทดสอบ ลองเล่นดูได้เลยครับ มันจะขยับตามหรือไม่ ครับ เริ่มขยับแล้วเห็นยังครับ ครับสำหรับการทำ Actor mapping ก็ จบ เท่านี้ครับ